หลังจากบอกให้เหล่าลูกแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนม อย่าลืมแปรงฟันกันก่อนนอน แล้วได้ผลอย่างดี จนตอนนี้ผู้ปกครองต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหล่าลูกแก๊งแทบจะฟังสองศิลปิน มากกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนตอนนี้กระแสเพลงทรงอย่างแบดจะยังคงสร้างตำนานให้กับ Paper Planes อย่างพี่ไฮพี่เซนได้ไม่หยุดไม่หย่อน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่า หลังจากปรากฏการณ์ทรงอย่างแบดที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ชีวิตของ Paper Planes และเหล่าลูกแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรียกได้ว่าเป็นเดอะแบกสำหรับเหล่าผู้ปกครองที่มีลูกเป็นแฟนคลับวง Paper Planes ที่ทั้งแบก ทั้งอุ้ม เพื่อให้ลูกๆได้มองเห็น และใกล้ชิดเหล่าพี่ๆ Paper Planes จนคอเคล็ดปวดตัวกันไปหลายคน คิดว่าในงานคอนเสิร์ตครั้งหน้า น่าจะต้องมีสปอนเซอร์แจกยาทาแก้ปวดให้กับผู้ปกครองไปทากันหลังจบคอนเสิร์ตซะหน่อยแล้ว เมื่อผู้ปกครองแบกแล้ว มีเหรอที่พี่ไฮจะไม่ได้แบกบ้าง ในงานแสดงสดแห่งหนึ่ง มีภาพที่พี่ไฮกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที แต่ดูเหมือนมืออีกข้างมันจะว่างไป ก็ขออุ้มน้องผู้โชคดีขึ้นมาสักหน่อย เพื่อรับประสบการณ์ฟังเพลงแบบใกล้ชิด แต่ก็ VIP ที่สุด ในตอนนี้เหล่าวัยรุ่นฟันน้ำนมดูเหมือนจะเริ่มร้องเพลงอื่นของวง Paper Planes กันได้แล้ว หลังจากที่ตอนแรกเราจะได้ยินน้องๆร้องแค่เพลงทรงอย่างแบดดังมากอยู่แค่เพลงเดียว ตอนนี้พวกน้องๆได้ไปย้อนฟังเพลงก่อนๆของวงมากขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลงเสแสร้งหรือกำหมัด เชื่อว่าอีกไม่นานพี่ๆจะเล่นเพลงอะไร พวกผมก็สามารถร้องได้หมด เพราะเด็กวัยนี้ความจำดีมาก ฟังแป๊บเดียวก็ร้องตามได้หมดแล้ว คลิปที่เราเห็นอยู่นี้ วง Paper Planes กำลังเดินเข้าไปในงานเปิดตัวเพลงใหม่ ชัดเจน ภายในงานก็มีเหล่าน้องๆ แห่มาร่วมให้กำลังใจศิลปินผู้เป็นที่รักของพวกเขา แต่สิ่งที่แปลกตาไปอีกก็คือ ทางด้านหน้าและด้านหลังของพี่ๆ อยู่ในการอารักขาของเหล่าบอดี้การ์ดตัวน้อยทั้ง 4 คน มาในชุดที่เป็นมืออาชีพสุดๆ ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียว หากพี่ๆต้องการความช่วยเหลือ ก็สามารถบอกน้องๆบอดี้การ์ดได้เลยนะ
กี่บาทลูก20 บาท
เป็นเรื่องปกติของผู้ชมหรือแฟนคลับที่จะให้ทิปศิลปินที่เราถูกใจ แต่คราวนี้ Paper Planes ไม่ได้รับทิปมาจากผู้ชมทั่วไป แต่เป็นแฟนคลับใจป้ำที่ดูแล้วยังไงก็น่าจะอายุแค่ประมาณหลักเดียว เปย์สุดตัวได้เงินที่อาจจะเหลือมาจากการไปโรงเรียนเป็นจำนวนทั้งสิ้น 20 บาท นอกจากนั้นยังมีขนมให้พี่ๆกินแก้หิวกันอีก เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจแก่พี่ๆวง Paper Planes ทำผลงานกันอีกต่อไปเยอะๆ เป็นทุกอย่างให้กับแฟนคลับแล้ว หลังจากที่พี่ไฮได้สาธิตวิธีการล้างจมูกที่ถูกต้อง โดยการใช้น้ำเกลือทางการแพทย์ บรรจุในไซริงค์และค่อยๆฉีดเข้าไปในโพรงจมูก อย่างที่หัวหน้าแก๊งกำลังทำอยู่นี้ เพื่อช่วยในเรื่องของความสะอาด บรรเทาอาการคัดจมูก และช่วยในเรื่องของฝุ่นควันได้เป็นอย่างดี ถ้าพ่อแม่จะบอกให้ลูกๆทำรับรองว่าจะต้องมีขัดใจกันบ้าง แต่พอมาเห็นพี่ไฮพี่เซนอย่างนี้แล้ว ก็รับรองว่าน้องๆ ก็คงอยากจะล้างจมูกกันแบบที่พ่อแม่ไม่ต้องขอกันเลยทีเดียว
ชูขวดนมขึ้นมาสูงๆมา พร้อมกัน 3 2 1ใช่ ใช่ ใช่ หมดแก้วไปเลย
มีล้างจมูกไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องของสารอาหารที่มีประโยชน์จำเป็นต่อการเติบโตของเด็กๆ อย่างการดื่มนมนั่นเอง ในงานแสดงสดที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่จัดคอนเสิร์ตให้กับแฟนคลับทุกเพศทุกวัยได้เข้าชม และภายในงานก็ได้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้แฟนคลับฟันน้ำนมได้มาร่วมสนุกด้วยกัน Paper Planes ก็ได้ชวนเหล่าน้องๆ มาดื่มนมให้หมดแก้วกันไปเลย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ขนาดนี้แล้ว ไม่ได้ใจของผู้ปกครองก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ
Best New Artist of the Year ได้แก่ Paper Planes ครับ
ปิดท้ายด้วยความสำเร็จของหัวหน้าแก๊ง Paper Planes ในงาน T-POP of the Year ที่ได้คว้ารางวัลทรงคุณค่าทั้ง 3 รางวัล ได้แก่ รางวัล Best Collaboration Various Artists จากเพลงเสแสร้ง Featuring Moon รางวัล Best New Artist of the Year และรางวัล Best Music of the Year สาขา Band Group จากเพลงทรงอย่างแบด โดย Paper Planes ได้ขอบคุณแฟนเพลงที่สนับสนุนให้วงเดินหน้าต่อไปได้ ขอบคุณทางมูนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผลงาน ขอบคุณค่าย Genie Records ที่ได้ให้โอกาส ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่มีส่วนร่วมทำให้มี Paper Planes ในวันนี้
เมื่อเราเดินทางไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่า เหมือนมีคนพยายามเฝ้ามองเรา แล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเนาะขอบคุณแฟนเพลง ใช่ เพราะว่าแฟนเพลงอยู่กับพวกเราใน ทุกๆ ช่วงเวลาตลอดจริงๆ เมื่อพูดถึงเพลงทรงอย่างแบดเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เด็กๆ พวกเรา ต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มานานมากกับเรื่องลุคภายนอก เราอยากให้สิ่งเหล่านี้มันส่งต่อไปถึงเด็ก ๆ รุ่นต่อไปที่เขาเองจะได้ไม่ต้องเผชิญกับสิ่งที่พวกเราเผชิญมา สังคมเราจะได้มอบโอกาสให้คนที่ควรได้รับโอกาสจริง ๆ ไม่อยากให้โอกาสมันตกหล่นไป เพราะว่าเพียงเพราะว่าภายนอกของเขาดูไม่โอเค เราเองก็จะได้บุคลากรที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย ถ้าคนที่เก่งๆ หรือคนที่มีความสามารถได้รับโอกาส เพราะเขาควรได้รับจริง ๆ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับและนี่คือ Paper Planes
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องราวชีวิตที่เปลี่ยนไปของ Paper Planes กับวีรกรรมต่างๆของเหล่าลูกแก๊ง หากใครมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Paper Planes อีก ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ และหากใครที่ชอบคอนเทนต์ของ Metallenium ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ